มื้อนี้สิพา พามาลักเบิ่งอัน ลุงเลินพี่น้องเพิ่นขายข้าว มื้อนี้เพิ่นขายไปจักสอบ
มาคือมาเนาะ
อ๋อโธ่ ว่ามันสิเบิดแล้วหรือบ่จักเนี่ยคนลงคนลงนี่
ป้าขายยังสอบ ว้าว ก่อนไปจะสอบแล้ว พอแล้วขายไปแล้วรถ
ไม่ได้ชื่อไหน
ว่า เราขายไปเราสิขายโตนหนึ่งพี่น้อง
แล้วก็เพราะว่า
สอบละ สอบละประมาณ
ตัวเฮาได้เจ้านะ
จักเจะตัวมือน่ะ
ประมาณ สามสิบกิโลพี่น้อง
สบายดีเด้อน้องสบายดีบ่สุขุทุกคนพี่น้อง
แล้วเขาแล้วก็
ก่อนจะขึ้นมาก็แวะไปอุดหนุนป้ารวยทอดกล้วยขายอยู่เทศกล้วยสามเนาะ
บ่ได้อุดหนุนเลยแวะไปกินพี่นั่นติ
บรรยากาศแบบนี้นะ
ว่าเจอจะไปหาโต๊ะ
ธุรกิจนี้ต้องขายข้าวต้องมาแล้วก็คือเริ่มขายข้าวแล้วจ้า
เราบ่ทันได้ขายจักเทื่อใดนะ
แม่นั่นคือให้กับขายเศรษฐกิจ
แม่น
เอาเฮ้ยไปส่งมือเนี้ย
ข้าวเราน่ะเต็มเล้า
ส่วนจะกุ้งลังคา
สิบ่ให้คุ้งได้เหล้าน้อยๆหนึ่ง
ว่า
เรื่องมันถึงว่าทำอยู่ทำอยู่ ทีแล้วเราบริไลน์แบบนี้
อืม ปีนี้แบบได้ร้อยกว่าสอบ
ร้อยเท้าสิบเจ็ดเอา
รู้จักคือกันมั้ย
ใหม่ได้เหรอ
มึงจีไหมกูเรื่องหยัง
ญาติกินขนม
อืมเบอร์นี้ได้จับเอารถ
<laughs>
อันนะ อย่าง
เจ้าซื้อโลเท่าไหร่เนี่ย
รถสิบบาท
เจ้าคือบ่ซื้อโลสิบเอ็ด
มันนี่ ไปส่งเขาได้สิบบาทที่นี่
สองมาเสือ
อันนี้ก็คือซื้อไปขายต่อพี่น้องเลย
เบิ้งเขาสิเบิ้งนี่นะเจ้าอย่าโกงนะ
โกงก็โกงก็โกงน้ำนักกันไหน
<laughs>
อยากขึ้นในธุรกิจนะ
มันมี ที่
นี่แหละธุรกิจดีขายข้าว รับซื้อข้าว
อาจจะออกรถใหม่ดิ
แต่ว่าคนในบ้านนั่นแหละพี่น้องอยู่บ้านนาปัง
ก็เอาไป
เอื้อน้องกันนั่นแหละ
พี่น้องอันรับเป็นลูกอันนั้นเด้ ลูกงอนะ
ว้ายโอ้โหแล้ว
เอาเป็นลูกหมอ
ไปไหน
ลูกอีพ่อเฒ่าที่เราเป็นหมอนะพี่น้องซ้อนเคยไปถ่ายคลิปอยู่
เออว่าได้ก็ได้ดิ
อืม เราอยู่บ้าน
คันว่าลูกหมอบ้านเฮาก็คือเสี่ยวเนาะ
แม่น
แบบหมอนั่นหมอนี่แต่ว่านี่หมอที่ปัวคนนะ
บ่แม่นหมอที่ปัวคนหมอซักยา หมอมือหนัก
อืม
ลูกคุณดู ลูกคุณดู
แบบ
พี่น้องจื้อบอลนั่นนะ
อันนี้นะ
เฮ้ย
เขาจะไปชูเลขอยู่
เอาไปคนให้หยัง
ไม่มันไม่ได้บ่เชื่อ ฮะ
พี่น้องเขาอยากเอาสวรรค์ไปสู่เลขบอกว่าบ่ได้ผัวน้ำมูจัง
นางบ่มีคนเอาพี่น้องเอ้ย
เออมาป้าชื่อบ่เบิด
บ่มีคนเอากระสร้างดอกเลยกินเขาอยู่
เออจะเก้าที่ครับห้าที่การออกชิปที่
เฮ็ดนากินเองพี่น้อง
อันนั้นน่ะจื้อบอนั่นน่ะสาวดาวมหาลัยที่อะไรเฮือนขางเฮือนสวรรค์น่ะเด้
งานข้างๆงานตรงข้าม
ที่ตอนนั้น เออเดี๋ยวค่อยไปถ่ายคลิปอันตอนทักมาเขาโพดปีที่แล้วเนาะแล้วปีนี้นาง
ปีนี้เราบ่ได้ปลูกบ่
แต่งงานแล้วกำลังกำลังมีน้องนางมีน้องมันจะพูดค่ะเอาแต่เก่าที่พูดอะไร
ปีนี้มันมีแห้งคุดตุนมาเลย
บางแม่เขามันอันอันนี้ทางแต่บางแม่เขามันอาบติด
<laughs>
ไปทางมันใกล้ๆแล้ว
เดี๋ยวถามเบิ่งพี่น้องว่าขายต้นหนึ่งนี่เฮ็ดจักบาท
เลขดีแล้วอะ
แต่ว่าข้าวลุงเรือนเพิ่นได้ร้อยกว่ากระสอบพุ่นเด้
บ่ได้อยากได้
ตาตาอยู่
ไอ้เขาก็สิขายครั้งแรก
ครับเป็นคู่กัน
ตัวเนาะ
ขายเทื่อทำอิฐ
เดี๋ยวมาลุ้นว่ามาลุ้นว่าฉันมาเบิ่งเนาะว่าสิได้เงินจากเงินต้นหนึ่งนะนะ
ต้นหนึ่งสามสิบสอบขายแบบลาวนี่ก็ดีคือกันแน่เนาะขายรวดเลยขายเอาเทื่อเดียวโลด
ไปไม่ไม่หน่อยมันเป็นก้อนเหมือนกันเนาะ
แม่นขายแบบนี้แบบปึ๊บปั๊บแล้วไหลโลด
แล้วก็ขายตอนนี้นะน้ำหนักมันก็สิได้ดีเนาะถ้าแบบคันถ้าให้ราคามันขึ้น
แม่น
เขาเฮาก็สิแบบโอ้ยเอาเอาเอาเงินมาเด้อค่ะเฮาสิไปซื้อให้เฮาไปขายแล้วหันอะไรหลายนี่นะ
อันนี้สรวยเราทอดอยู่นะเจ้า
ว้ายจะแล้วกูก็ไปหากินแล้วกูไม่ได้ซื้อแล้วเฮ้ย เราบ่เป็นเชื่อบ่
เพิ่นอยากได้แต่อยากได้กำไรบ่อยากลงทุน
แสดงว่า แสดงว่าสิไปเอาอยู่หันนี่บ่เขานะ
เอาไปเจียวเยอะ
จักสอบอยู่หันนะ
อันที่ที่สุด
โอ้แสดงว่าอยู่หันก็สิขายพี่น้อง
เพราะว่าเขาในในเฮือนน่ะเราสิขายเบิด
เอาจะมองมาก่อน ก็
มันสัญญา
เจ้าเมื่อบ่ได้ดอกมันเต็มรถแล้ว
เออเอาจะไปแล้วก็ ก็บ้านมาเอา
อืม
รอบบ่ายพอดีเข้าขายเบิด
จะมาบ่ทันรอบบ่ายมากล้วยนะคันเจ้าบ่ไปแวะเอาตอนนี้
ที่ขายนี่นะครับอืมเราก็
<laughs>
หมดเลยไปใส่กระติกนะ
ไปเฮ็ดหยังนั่ง
เบิดแล้วพี่น้องครบแล้ว
ตอนนั้นนั่งตรงนี้
แต่ว่าเขาเราบ่ได้ถอกเบิด
เราไปเอากระสอบเท่าไหร
ป๊าดหกสิบ
หาเอส
ห้าสิบสอง
เอาออกดูดิมันหนักในมือฉันนี่ หาเอส
น้ำหนักชาววันห้าสิบสองห้าสิบเอ็ดห้าสิบ
แม่งกระปุก
มันอยากโพดนะอยู่สวรรค์คิดว่าเจ้าของจ่อยลงอย่างนี้สิหาสิบเอ็ดอยู่บ่ได้บ่ได้
สอง เจ้าต้องปรับสิ่งไว้ติซะ
เนอะ
อันวัน
หึ
เป็นเหี่ยวทิ่มนี่
สรุปแล้วสิ่งแข็งหรือสิ่งอ่อนนี่นะ
แข็ง
สิ่งแข็ง
ให้จะกัดได้เนาะ
แม่นนั่นแหละมันเล็ก <laughs>
โอ้จุ๊บจะเถื่อนพวกมาใส่สีชมพูเลยว่ะ
เกิดกับที่จะพูโอ้ยพี่น้องกระตอบ
ยังเดียว
เอ้า
ลมมาเลยพี่น้องลมแห้งแห้ง
เหลืองเกือบกระเหลืองเสื้อกระเหลือง
เจ๊แหล่นะสงสัยอยู่เถียงพี่น้อง
หมวกกระแถมเหลืองอีกลูกเหลืองอีกไปให้น้ำอยู่น้ำสา
แล้วพี่น้อง ครบ ครบตนแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้บวกเบิ่งดอก บวกเบิ่งฮอดอ่าพัน พันโลก็ถือว่าตนหนึ่งพี่น้อง ถ้าบ่ฮอดก็ได้หายตืม สองสอบสุดท้าย บ่ทันได้เบิดเหล้าเลยพี่น้อง
เออลงเลยคืนนี้มาตะวันเอาเอาใหม่
ขายแล้วก็รับเงินพี่น้อง
เฮ้ยเที่ยวเบิ่งใกล้ๆนี่โอ้คุณจ่ายเงินคุณไม่จ่ายเงิน
อืม ไปเอาคันมาไหม เอามาให้ เอาให้ไหม
การจ่ายแบบนี้ว่า เนาะ ขายไปโตนหนึ่งพี่น้องโตนไปปลายพันกว่าโลพันสามสิบห้าโลเนาะ
นะคะ
ได้เงินอยู่
สาม
หนึ่งหมื่น
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
อ่า
โอ้บาทสู้ๆบาทสู้ๆ
มันโพดแน่อยู่ได้
ตังค์ก็ได้
โอ้อันนี้เป็นเงินขายข้าวพี่น้อง
จบพี่ก็เลย
เป็นตาเสียดายอยู่ได้เนาะข้าวตั้งว่าเช้าปะเกือบสามสิบสอบ
อย่างอารมณ์
เท่าไรนะอันจ้อยจักสอบนะรวมเป็น หอด
สามสิบพอดี
สามสิบสอบ
สามสิบสอบพี่น้องได้อ่า
โอ้ยก็ยังบ่หลายๆนึงสิเสียดายอย่างระหว่างขายแหละกะ เอาไว้เกือบเป็ดเกือบไก่แต่เพื่อว่าตัวใดมันได้กว่ากันฉันยังบ่ค่อยเสียดายเลยนะ
นี่โอ้เฮ็ดหน้าเมื่อยเตื้อแต่
รถกับเบ็ด เบ็ดเปลืองไหน
ป๊าดพี่น้องเขาเราจนว่า
จะเอาเอา
ยังหลายอยู่
คอยอันเอาเข้า
สิเต็มเหล้าพี่น้องเอ้ย
ขนาดขายไปสามสิบสอบนะยังบกซ้ำนี่เนาะบ่ได้บกแห้งเลยหั่นน่ะ
แม่น
อืม
ขายอีกติซะ
เนาะ คันขายอีกสามสิบสอบนะพอดีบัดนี้จงไว้กินเนาะ
<laughs>
ก็แม่น
อันนี้
ลูกเต้าก็บ่มีเนาะ
เราเราอยู่สองคน
อ้าวก็ฟังเบิ่งอีกมันคือ <coughs> มันขึ้นอีกสะก้อนเฮ้ย
อยู่สองเฒ่า
เอาถ่าย
ราคาข้าวกับมันอยู่แต่สิบบาทพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
ให้มันขึ้นอีก
แม่น
ไอ้ช่วงนี้
สะก้อนจะเอาอีก
เพราะว่าช่วงบางกี้นี่นะเก้าบาทต่อมาแล้วก็สิบบาทแม่เขาบ่ได้ขายบ่
มันก็เป็นตาม พ่อค้าแม่ค้าพี่น้องเอ้ย
ก็
บางคนก็ยังซื้อถูกอยู่
โต หมวกกูก็ใช่ยังว่าเหลื่อมตาอยู่
ขายไปฝุ่นบนในเต็มล้ำรถ
ออกคือเก่า
เต็มลำรถหนึ่งพี่น้อง
เชิญเชิญเชิญเจ๊เชิญเชิญทางกูเลยเจ๊
<laughs>
ปิ๊กเอาไว้อยู่ข้างหลัง
เต็มที่พี่น้อง ยอมรับว่ารถ Hyundai นี่รับรับรับงานหนักได้พี่น้อง
เนาะ
เขาเจ้าไปซื้อข้าวส่งข้าว
ก็ซื้อรถอันคือสิใครแล้วได้แก้เขาแก้น้ำแก้ได้ได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
คุ้มเดะ แก แม่น
แก้พืชแก้หยังแก้ได้เบิด แต่ว่าถ้ามันเป็นรถกระบะก็สิแก้ได้น้อยเนาะแก้แบบเฮาผัดอยากแพงรถเฮาแล้วแบบ
แม่น แต่ส่ำว่าคันซื้อมาใช้งานนี่ได้พี่น้องบ่เป็นหยัง
บ่
เอา Hyundai นี่แหละ
ถ้าน่าอยากได้รถกระป๋องค่ะนะ
อิหยังรถกระป๋อง
รถใหญ่น้อยกว่านี้อะเป็นแต่มันเป็นทรงรถ
ไปเอารถสาพรติซะ
แล้วบ่ให้
<laughs> ของสาพรนี่ก็น้อยกว่านี้เลย
ฉันอยากได้รถกระป๋องแล้วมันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบวินเทจวินเทจอะนะเดี๋ยวสิมีรูปให้เบิ่งจบไปแล้วพี่น้องเขาก็สิออกแต่นี่แล้วก็สิเมื่อเนาะ
เอาไปส่งอ่าอยู่บ่อน
ลุงสิใหญ่
โรงสีใหญ่
อือฮึ
บัดนี้ก็รอบบ่ายเขาเจ้าก็สิมาเอาของแม่น้องเหมยต่ออีกพี่น้อง
แม่น
นั่นน่ะก็สิขายคือกัน
ขายคือกัน
วันนี้รับตังไปหนึ่งหมื่นกว่าบาทพี่น้อง
เป็นคนรวยนะจ๊ะวันนี้ป้าแพงเป็นคนรวยนะจ๊ะวันนี้โอ้ยอยากต้มไก่ได้ป้า
<laughs>
ไปอีกแล้ว
พวกนี้ พวกนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย
อ้าวกับลูกบ่อยู่กับหลานนี่เด้มื้อนะเฮาคนเขาสองคนกับลุง
เอาเมื่อคืนนี่เนาะกับเพิ่น
ปะเมื่อเฮากับบัดนี้
หัวหน้าคอยเป็นงานนี้
เอาแล้ว
อัน ฟังเกี่ยวเข่านะบาน
โทรหาเบาเบาโก
เอาซี
บ่โกะ
ขอต้มไก่เหรอ
อ่า
ยังต้มไก่เขาจักอีกแม่ต้มไก่ก็คือมาขายกินไก่นะ แม่นะนะ
เบาโกนะจ๊ะ
ต้มอันนั้นแล้วอ่ะ
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้อง
ก็คือสิพอได้อยู่นะพอได้อยู่แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่สองเฒ่า
อยู่สองคนกินข้าวก็บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย
บ่เบิด
ไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ตามนี้แหละ
ฟังบ่ลูกฟังบ่อีข่อยเนาะให้มัน
อืมไปสิขายเทื่อเดียวเทื่อขายแล้วบัดขึ้น
นี่
แม่น
สิบสองบาทเด้ซะนะ
เธอมันขึ้นอีกแล้วก็
อย่าง อย่างสุดก็ฮอดอยู่สิบสองสิบสามเนาะ
แม่นฮอดได้ฮอดสิบสองสิบสาม
สองสิบสามบาท
อัน
แต่ช่วงข้าวอึดนี่ฮอดพี่น้อง
ที่จ่ายในห้องได้สิหานะ
อ๋อฮอดสิบห้านะ
ร้านคอยอันซื้อนะบางคนนะช่วงเดือนแปดถึงได้ครับ
จงไว้ซะ แม่นพยายามน่ะ
แม่นช่วงนั้นมันอึดแล้ว มันเริ่มอันนั้นแล้ว
เออมันได้
เพราะว่าเขานะตอนนี้นะคนเขาขายหลาย
มันเริ่มน้อยแล้ว แม่น
คันสิจงไว้ขายยามใดก็ได้ แต่เจ้าก็ต้องต้องแลกพี่น้องว่าน้ำหนักมันก็สิเบาจักหน่อย
แม่น หลังจากที่แล้วข้าวแล้วน่ะข้าวมันหลายแล้วพี่น้องคนมันก็
แต่คันบ่เดือดร้อนเงินก็ถ้าขายตอนนี้
ได้ขาย แม่น แต่เรา
แบบ
คันเราเก็บไปเรื่อยๆมันก็เบาพี่น้อง ข้าวมันก็เริ่มแก่ตัวไปมันก็เหี่ยว
มันคือบอกมาหรอ
สวนอ้อยอำลา
มันหัวขาขาซ้อมเดิมเวลามันลงมาแห้งเดี๋ยวมัน คือมันก่อง่างไปใช้ไปมันเลยนะ โอ้ตอนก่อ
อ้อยสนทางนี้บ่ได้มาตัดจักเทื่อพี่น้อง ตัดแต่ทางพุ่น
มันบอกมีคนสนแล้ว
ทางเบิ่งพุ่นแหละหน้าแล้ง เจแหล่อยู่เที่ยงได้มื้อนี้ มื้อนี้เราบ่ได้ออกแต่เที่ยงเลยพี่น้อง ปะปะปะเมื่อ ปี๊บพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าลม ลมยามนี่มันต้อง บ่ควรอยู่ใกล้กกไม้ใหญ่พี่น้อง
โอเคจ้าตอนนี้เขาอยู่ใกล้ต้นไม้
เสี่ยง
มื้อนี้ก็คือพี่น้องมาเบิ่งนะประแพงคนขายข้าว
แม่น
หนึ่งโตนได้เงินหนึ่งหมื่นกว่าบาทหนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบบาทนะ เป็นคนรวยหนึ่งวัน <laughs>
เฮ็ดนาก็จั่งซี้แหละพี่น้องพอได้ขายข้าว
เออเฮ็ดหน้าก็ได้ขายเขา
ไว้กินเกลือเป็ดเกลือไก่ บ่ได้ซื้อข้าวคนกินก็ จั่งซี้แหละพี่น้องดีคือกันเดะ
สบาย
แม่น ปะเมือ
มาเลยนะ ขอบใจประสุขทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ๊อบแบบสวัสดีเด้อเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจไปแล้วสบาย
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดี